Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PNU FOCUS รวบรวมข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัยประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ดิฉัน นางสาวนราธรดวงสอดศรีคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
ก็ผมนายอนัสสุแปรคณะพยาบาลศาสตร์ครับ พวกเราสองคนเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับสำหรับกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ มีกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น กิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมด้านกีฬา และการแข่งขันมากมายครับ วันนี้จะมีข่าวสารอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จัดพิธีส่งมอบงานปรับปรุงระบบไฟฟ้า และมอบเงินสนับสนุนเพื่อบูรณะมัสยิด 300 ปี มัสยิดตะโละมาเนาะ ตำบลลูโบะซาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรักพลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชาสาและแม อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ บุคลากรช่างไฟฟ้า อีกทั้งยังมีตัวแทนโต๊ะอิหม่าม คอเตบ และคณะกรรมการผู้ดูแลมัสยิด 300 ปี เป็นผู้รับมอบ และให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ต่อมานะคะมาติดตามข่าวกิจกรรมเนื่องในวันครบรอบ 19 ปีวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งจัดในวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีละหมาดฮายัตเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันครบรอบ 19 ปีวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พิธีทำบุญตักบาตรนะคะได้จัดขึ้นณอาคารเฉลิมพระเกียรติและในส่วนของพิธีละหมาดนะคะได้จัดขึ้นณมัสยิดมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
และเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ได้กำหนดจัดเปิดพิธีงานครบรอบ 19 ปี วันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และมหกรรมวิชาการภายใต้ชื่องาน 19 ปีแห่งการสร้างโอกาส ก้าวล้ำเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์สู่ความยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และรายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชาสาและแม อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ นอกจากนี้ในพิธีได้มีการอัญเชิญตราสัญลักษณ์ และการแสดงผลงานซอฟต์พาวเวอร์โดยนักศึกษาต้นแบบ PNU Ambassador 2024 และได้มีพิธีมอบโล่ชูเกียรติแก่บุคลากร นักศึกษาศิษย์เก่า ผู้ที่มีผลงานดีเด่นครับ จากนั้นประธานได้นำแขกผู้มีเกียรติที่เยี่ยมชมนิทรรศการการแข่งขันทักษะวิชาการ ในงานครบรอบ 19 ปี วันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับ
กิจกรรมงานเนื่องในวันครบรอบ 19 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 มีทั้งกิจกรรมกลางวันและกลางคืน ซึ่งมีกิจกรรมทั้งแสดงผลงานวิชาการ ผลงานวิจัย ผลงานนวัตกรรม มีการแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมสร้างสรรค์ โดยมีสถานศึกษาต่างๆ มาร่วมงานอย่างมากมายค่ะ
ต่อมานะครับ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับโรงเรียนนราธิวาสจัดกิจกรรม PR Junior 2024 โดยนำนักเรียนจากโรงเรียนนราธิวาสที่มีความสนใจในงานด้านประชาสัมพันธ์ มาเรียนรู้ขั้นตอนในการผลิตสื่ออย่างสมบูรณ์แบบ จากทีมงาน PRPNU รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปสาธิตการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอและตัดต่อ รวมไปถึงการฝึกพูด ฝึกจัดรายการผ่านวิทยุ PNU Radio 92.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยมีอาจารย์ ดร.ฮัสลันฮิเล รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และครูจากโรงเรียนนราธิวาส ร่วมเป็นประธานในการเปิดพิธีงานครับ
ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ร่วมพิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือ MOU กับ Universitas Airlangga Surabaya อินโดนีเซีย ณ ประเทศอินโดนีเซีย โดยความร่วมมือครั้งนี้มหาวิทยาลัยนะคะได้ร่วมยกระดับทางวิชาการด้านสาธารณสุข ให้เกิดความพร้อมอย่างต่อเนื่อง และได้ร่วมกันในการขับเคลื่อนบุคลากรทางด้านการศึกษา ให้มีความพร้อมในการผลิตผลงานทางวิชาการ และจัดการศึกษาให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดการประชุมและอบรมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อม เข้าสู่เกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ หรือ EdPEx โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชา สาแลแม อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นประธานเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โตมอนนุ่นแก้ว รองอธิการบดีฝ่ายแผนและพัฒนาคุณภาพ เป็นผู้กล่าวรายงานและทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สวรักษ์สุขประเสริฐ ผู้ตรวจประเมินรางวัลคุณภาพแห่งชาติ และอนุกรรมการพัฒนา และยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ สปอว มาให้ความรู้เบื้องต้น และการพัฒนาองค์กรด้วยเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ EdPEx กับคณะผู้บริหาร และบุคลากรมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
เมื่อในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ให้การต้อนรับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในกิจกรรม รวมพลังมวลชน แก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนใต้ ของคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดชายแดนใต้ กระทรวงยุติธรรม ณ ลานพิกุล มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นอกจากนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เข้าเยี่ยมชมการจัดการศึกษาหลักสูตร New S Curve ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสอีกด้วยละครับ และในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเดือนรอมฎอน ถือว่าเป็นช่วงแห่งเดือนประเสริฐของพี่น้องชาวมุสลิม มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดโครงการอบรมสัมมนาด้านพหุวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชา สาและแม อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมเป็นประธานในโครงการดังกล่าว พร้อมทั้งมอบอินทผลัมให้แก่บุคลากร เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุม ดร.จงรัก พลาไสย สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ที่ผ่านมาด้วยล่ะครับ
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะได้จัดพิธีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงพลังรวมใจภักดีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ลานพิกุลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรัก พลาไสยนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชา สะแลแมอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และบุคลากรนักศึกษาพร้อมแต่งกายด้วยโทนสีม่วงร่วมพิธีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงพลังร่วมใจภักดีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งในพิธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรัก พลาไสยนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ร่วมลงนามถวายพระพรกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและมีตัวแทนนักศึกษาอ่านกลอนสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมกันนี้คณะบริหารบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ร่วมกันแปรอักษรเป็นรูปหัวใจเพื่อแสดงออกถึงความรักและความจงรักภักดีที่พระองค์ท่านมีพระเมตตาต่อมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อย่างหาที่สุดมิได้
จบการรายงานข่าว PNU FOCUS ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ในวันนี้ ทุกท่านสามารถติดตามและรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
และพบกับเราสองคนได้ใหม่ใน PNU FOCUS ฉบับถัดไปในทุกสิ้นเดือนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.